สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม วันนี้ก็จะ ไป สูบน้ำใส่ข้าวนะครับ ที่ทุ่งนานะครับผม ฝนไม่ตกเลย แล้ง เมื่อกี้ก็ไปซื้อน้ำมันมาแล้ว อืม เอารถคอกไปซื้อน้ำมันมา จอดรถคอกไว้ครับ แล้วก็จะเอาคันเก่าไปนา ไปทุ่งนา ซื้อน้ำมันมา เดี๋ยวไป สูบน้ำนะครับผม ใส่ นาไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ <coughs> ฝนไม่ตกนะครับ เดี๋ยวเอาสตาร์ด้าไปใช้ พอสูบน้ำเสร็จก็จะเข้ามา ทำรถทีนี้ มาล้างลูกปืน มายกคลัตช์ใหม่อีกรอบนะครับผม คลัตช์ ลื่น เดี๋ยวปรับใหม่ ปรับหน้าใหม่ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปทุ่งนา นี่ครับทางออกไปทุ่งนานะครับ <laughs> ฝนไม่ตกเลย แห้งแล้ง นาก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับผม นาก็ไม่ไกลจากบ้าน นี่บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ อีสานบ้านเรานะครับผม แล้วก็ข้ามสะพาน อันนี้เป็นห้วยนะครับ ห้วยปลาแดก น้ำก็ไม่มี มีแต่ห้วย น้ำเขาก็สูบทำนากันหมด สูบใส่ข้าว ทางมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นทางดินแล้ว เป็นทางดิน เป็นทางดิน ดูดิ ไม่มีน้ำเลยธรรมดา ถ้าทางอย่างนี้ต้องมีน้ำแล้วเนี่ย ฝนมันไม่ตกนะครับ ฝนทิ้งช่วงนะครับผม ฝนทิ้งช่วงก็เลยต้องมา สูบน้ำ เมื่อวานผมก็มาถึงที่บ้านก็ มาถึงบ้านก็ประมาณสัก เที่ยงครับ ประมาณเที่ยง กว่าจะลงต้นทุเรียนเสร็จ ถึงบ้านประมาณเที่ยง ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานนี้ อืมนี่เครื่องสูบน้ำกันเต็มหมดเลยทุกวันนี้ มีแต่เครื่องสูบน้ำนะครับ ข้างห้วย นาผมติดห้วยพอดี ส่วนนาผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอ้ทาง หลบทางไหนวะเนี่ย บุกเลยแล้วกัน อึบอึบอึบ นี่ครับ นาผมอยู่ฝั่งนี้แหละนี่แหละนาเลย ถึงแล้ว นี่แหละที่ผมมาตัดวันนั้น นี่ที่ผมมาตัดวันนั้นนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นใหม่เห็นไหม รถไปไม่ถึง ต้องเดินต่อ น้ำช่วงนี้ก็มีอยู่แต่มันน้อย ช่วงที่ผมมาตัดเห็นไหมมันก็ขึ้นใหม่ โน่นตั้งเครื่องไว้ตรงนู้นนะครับ เข้ามาถึงแล้วนี่แหละอาหารเช้าผม อาหารเช้า น้ำฝั่งนี้ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ดูดน้ำใส่สูบน้ำใส่ ดูต้นทุเรียนผม ปลูกไว้ ไม่รู้อะไรเจาะบ้างโอ้โห ไม่ได้ค่อยได้ฉีดยาทีนี้ นี่อีกหนึ่งต้น อันนี้กำลังแตก กำลังแตก ดูใบ ต้องฉีดยาแล้ว เอายามาด้วยนะครับ เอายาเอาปุ๋ยมาด้วย จากจันทบุรีนะครับน้าแนนให้มา ดูต้นนี้ โตเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บๆ แต่ต้องฉีดยาบ่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่เนี่ย มันอยู่ในป่านะครับ จะมีพวกแมลงเจาะนะครับ เวลามันแตกใบอ่อนออกมา นี่อยู่นาก็จะมีวัว สามตัว แล้วก็ปลูกหญ้าให้วัวนะครับ อันนี้ต้นเล็กเอามาปลูกไว้ เอามาเลี้ยงให้มันโต นี่แหละก็จะดูดน้ำจากนี่แหละครับ ขึ้นมา จากห้วยนะครับผม จากห้วย นี่แหละ กิจกรรมผม พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปทำรถ ดูดน้ำเสร็จก็ต้องกลับไปทำรถนะครับ โอ้ รกจังเลยอ่ะ เอ้า ต้นนึงอยู่นี่ไปไหนเนี่ย หญ้าท่วมแล้วมั้ง นี่ครับ อยู่ในป่า เห็นไหมต้นนี้สวยเลยอ่ะ อยู่ในป่า ทุเรียนไปชอบ ไม่ชอบแดดมากนะครับ ร่มด้วย แดดด้วย ดูมันขึ้นมาดิ ต้นนี้ สตาร์ทเครื่องก่อน นู่นน้าก็ดูดอยู่นู่น ดูดน้ำขึ้นไปใส่ข้าวนะครับ ก่อนจะติดเครื่องแล้วก็ต้องเช็คก่อนนะครับผม น้ำมี เติมน้ำมันไว้ทีนี้ หมดเลยหรือเปล่าวะเนี่ยน้ำมัน โอ้ เติมไปแล้วหนึ่งถัง ห้าลิตร ไม่เต็มครับ อืม น่าจะพอดีแหละ น้ำน่าจะพอพอดีนะครับ หนึ่งถัง ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมา มาสูบอีกรอบหนึ่ง หมดถังนี้ก็พอ สตาร์ทไว้เลย แล้วก็ให้มันดับเองเลย หมดน้ำมันแล้วมันดับเอง <laughs> โอ้ยขึ้นมาอย่างแรงเลยอะ ไหลไม่ทันเลย ทะลุออกนี่ไปเลย ดู แป๊บเดียวก็เต็มนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเดินไปดูที่ไหนมันตรงมีรั่วมีอะไรหรือเปล่าด้วยนะครับ บางทีก็จะ คันนามันรั่วอย่างเงี้ย แป๊บเดียวมันก็ลด นี่หญ้าก็ปลูกไว้ให้วัว ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วน้ำน้ำท่วมนะครับ แถวนี้นะครับ ท่วมแบบเป็นทะเลเลยแถวนี้ เข้ามาไม่ได้เลยดีกว่า วัวนี่ต้องย้ายอะ ปีที่แล้ว นี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปบ้านแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าไปในบ้านนะครับ เข้าไปทำรถนะครับ ไปยกเกียร์ ทำคลัตช์ใหม่ โอเคนะครับผมนี่แหละครับ กิจกรรมวันหยุดผมไม่ได้หยุดหรอก ไม่ได้อยู่เฉยๆหรอก เดี๋ยวก็ มาทำนามา นู่นมานี่นะครับ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวกลับไปทำรถอีก เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับผม ไปวิ่งงานต่อนะครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับคอกซิ่งเที่ยวไทยทีวีด้วยเด้อ บ๊ายบายครับ นี่บรรยากาศท้องทุ่งนา